แล้ววันพรุ่งนี้นั้นก็จะเปิดฉากขึ้นแล้วกับฟุตบอลคิงส์คัพนะครับซึ่งโค้ชซิโก้นั้นก็บอกว่าไทยนั้นห้ามประมาทซีเรียนัดเปิดสนามเป็นอันขาดครับ ความพร้อมนะครับของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับจะมีขึ้นในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้โค้ชซิโก้นั้นก็นำทีมนักเตะทีมชาติไทยครับลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานและก่อนลงฝึกซ้อมครับก็มีการถ่ายภาพร่วมกันทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชครับกับชุดแข่งที่ออกแบบใหม่นะครับเลียนแบบชุดแข่งที่เป็นชุดแรกนะครับเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วในชุดขาวแดงซึ่งถือว่าค่อนข้างแปลกตาครับแต่นี่คือชุดแรกของทีมชาติไทยที่เคยลงเตะในนามของทีมฟุตบอลสยามเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับจะมีการเปิดจำหน่ายวันนี้ครับเป็นวันแรกโดยบริษัทแกรนด์สปอร์ตนะครับโดยมีการเวลาการฝึกซ้อมครับรวม สอง ชั่วโมงหลังจากการฝึกซ้อมโค้ชซิโก้ได้บอกว่าหลังจากที่ได้มีการดูเทปอุ่นเครื่อง ทีมชาติซีเรียนั้นที่เพิ่งจะพ่ายกับทีมชาติเวียดนาม ศูนย์สอง ว่านั่นอาจไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงของซีเรียครับเพราะว่าได้เห็นฟอร์มจริงๆในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับญี่ปุ่นและสิงคโปร์ครับซีเรียถือว่ามีจุดแข็งนะครับก็คือมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ก็มีจุดอ่อนอยู่บ้างในการรับมือแต่ว่าจะไม่ประมาทเป็นอันขาดแล้วก็จะมีการซ้อมยิงจุดโทษไปด้วยถ้าเกิดเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับและเมื่อวานนี้ในช่วงหัวค่ำครับทีมชาติซีเรียนั้นก็เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะครับออกจากฮานอยมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้า นาทีและมีกำหนดลงซ้อมนัดแรกในวันนี้นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเช่นเดียวกับอีกสามทีมที่จะลงเตะในฟุตบอลถ้วยคิงส์คัพก็คือ ยู เอ อี จอร์แดนรวมทั้งทีมชาติไทยครับ ในช่วงสายๆวันนี้ครับก็จะมีการแถลงข่าวความพร้อมของทั้ง สี่ ทีมครับซึ่งผมนั้นก็จะไปเกาะติดบรรยากาศของงานแถลงข่าวที่ห้างสรรพสินค้า เอ็มควอเทียมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงของพิกัดกีฬาค่ำวันนี้นะครับ